สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาป้องกันทุจริตกับครูโบนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ได้เรียนในเทอมที่แล้ว แต่ว่าครูโบจะมาสานต่อนะคะครูโบจะสรุปเนื้อในหน่วยที่หนึ่งกับหน่วยที่สองให้เด็กๆฟังคร่าวๆ หน่วยที่หนึ่งเป็นการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าครูโบตั้งคำถาม ถามเด็กๆไปครูโบพูดประโยค ประโยคหนึ่งไป ให้เด็กๆช่วยกันตอบว่าเป็นส่วนรวมหรือส่วนตน โอเคไหมคะ หยิบยางลบเพื่อนไปใช้แล้วไม่คืน เป็นส่วนรวมหรือส่วนตัว
ส่วนตัว
ส่วนอะไรคะ
ส่วนตัว
ส่วนตัว ปิดไฟปิดพัดลมก่อนออกจากห้องเรียนเป็นส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วนรวม
เป็นส่วนรวม เปิดน้ำทิ้งไว้ในห้องน้ำโรงเรียนเป็นส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วนรวม
เก็บเงินได้แล้วนำไปบอกคุณครูเป็นส่วนรวมหรือส่วนตัว
ส่วนรวม
เอ๊ะ
และส่วนรวม
เป็นส่วนรวมอ่ะเด็กๆพอจะแยกได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
อ่ะอีกเนื้อหาหน่วยที่สองก็เป็นความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ความละอายก็คือการอาย อายที่จะทำผิด เช่น ไหน ไหนอยากได้ไม้บรรทัดของเกลมาก เป็นรูป princess เป็นรูปราพันเซล ไหนมีความต้องการอยากได้มากๆเลย ราพันเซลอะใฝ่ฝันอยากได้มาตลอดเลย แบบราพันเซลสวยมาก หยิบเอาไป หยิบเอาไป แต่ไหนก็นึกขึ้นได้ เฮ้ย ถ้าเราขโมยไม้บรรทัดราพันเซลของเกลไป เกลจะต้องเสียใจมากๆแน่นอนเลย ไหนเกิดความละอายต่อบาป ไหนกลัวเพื่อนๆเป็นไงคะ กลัวเพื่อนๆจะไม่เล่นด้วย อ่าไหนเกิดความละอายใจขึ้นมา หรือสแตม สแตม เห็นยางลบ ออโรราอ่ายางลบออโรราของชมพู่วางอยู่บนโต๊ะกำลังจะสวยจังเลยอะออโรราสวยจังเลยอะยางลบออโรราเออกำลังจะไปหยิบ น้องเนมเห็น สแตมทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะน้องเนมเป็นไงคะ น้องเนมไม่ทนต่อการทุจริต น้องเนมยอมรับไม่ได้ สแตมทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าทำแบบนี้ชมพู่จะเสียใจนะอ่ะต่อไปมาดูใบงาน ชมพู่ค่ะ มาดูใบงานของหนึ่งของสองทับหนึ่งจะเป็นสีเหลืองหน้าปกสีเหลืองนะคะ ของสอง ทับสองจะเป็นหน้าปกสีแดงอ่าเขียนชื่อลงไปหน้าปกนะคะแล้วเด็กๆเปิดไปหน้าแรก
เขียนแล้วครับ
มันจะมีเส้นประให้เด็กๆเขียน อ่าครูโบจะไม่ใช้สมุดเพราะเดี๋ยวเนื้อหามันไม่ได้เยอะครูโบก็เลยใช้เป็นเส้นประจุดมาให้เด็กๆแทน เพราะเดี๋ยวเปลืองกระดาษเนาะเปลืองสมุดเปล่าๆนะคะ เราจะมาเรียนหน่วยที่สามกัน ในภาคเรียนที่สองหน่วยที่สามก็คือเรื่องชื่อ สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต สตรองคืออะไรอ่าเรามาดูกัน เด็กๆเขียนตามครูโบเลยนะคะ อ่าเขียนตรงกลางเลย เขียนตรงกลางเลย
อีกแล้ว
S T
อุ้ยหนูชอบเรียนภาษาอังกฤษแต่อ่านไม่ออก
R O
ต้องเขียนใช่ไหมคะ
R N G แล้วก็ จุดจุด
จุดๆเอาจุดๆมาทำไม
สตรอง
S เขียนตรงกลางใช่ไหมคะ
จิต เขียนตรงกลางเลยค่ะ
เขียนตรงไหนคะ
จิต เขียนตรงกลางหน้ากระดาษเลยค่ะ
มือมือน่าจะแข็งเนี่ย
พอเพียง เด็กๆเขียนครึ่งบรรทัดนะ ไม่ได้เขียนเต็มบรรทัดนะคะ โอเคไหม พอเพียงต้าน ทุจริต
เขียนเครื่องกระดาษได้ไหม
เขียนครึ่งบรรทัดนะ อ่า สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต สตรอง ถ้าแปลเป็นภาษา ถ้าแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย คำว่าสตรองแปลว่าอะไร แข็งแกร่งแข็งแรง อ่า
สลอง
เรามีพละกำลัง มีพละกำลังแข็งแกร่งแข็งแรงที่จะไปสู้กับ การทุจริตใช่ไหมคะ ชมพู่ยังไม่เขียนเลย มุกก็ยังไม่เขียนเลยนะคะ เออ สแตมก็ยังไม่เขียนเลยครูโบเขียนเสร็จไปแล้วนะ
เอาก็ยังไม่เขียน
สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะ
เขียนภาษาอังกฤษด้วยเหรอครู ครูเขียนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
เขียนภาษาอังกฤษด้วยครับ ถูกต้อง
ครูค่ะเขียน ตามไอ้
เขียนตามเลย
เขียนจุดๆด้วยใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ อ่ะ ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พยัญชนะภาษาอังกฤษหกตัวนี้มารวมกันเป็นคำว่าสตรอง ได้อย่างไร มันมีที่มา อันนี้เป็นแค่ชื่อเล่น อ่า เหมือนอย่างครูโบชื่อเต็มว่าการจนา อันนี้ก็ชื่อเต็มว่าสตรอง ครูโบมีชื่อเล่นว่าอะไร
ชื่อโบ
โบ อ่า อันนี้ชื่อเล่นของมันก็คือตัว S ชื่อเล่นของมันคือตัว T ชื่อเล่นของมันคือตัว R ตัว O ตัว N ตัว G ทุกตัวล้วนแล้วแต่เป็นชื่อเล่นไม่ใช่ชื่อเต็มอ่าเราจะมารู้จักชื่อเต็มของมันกันในข้อที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งเถียง
ครูโบขออนุญาตเขียนไปเลยนะจะได้เหลือเวลาให้เด็กๆเขียนนะคะ
ครับ
S ย่อมาจาก
ยอดมหาลัน ย่อมาจาก
ครูโบขอดูโพย
ยอดมหาลัน
S U
อุ้ย เดี๋ยวเป็นนักเรียน
double F I C I E N T Sufficient อ่า S ย่อมาจาก sufficient S ย่อมาจาก sufficient แปลว่าอะไร
ไม่
อ่า S ย่อมาจาก sufficient แปลว่าอะไร แปลว่า คืออ่ะคือ
คืออาวือ
คือ
อะวือ
การนำ การนำ หลักปรัชญาอะไรคะ เด็กๆเคยรู้หลักปรัชญาอะไรบ้าง
ปรัชญาเศรษฐกิจ
ที่ดังๆเลยของรัชกาลที่เก้าของในหลวงรัชกาลที่เก้า หลักปรัชญาเศรษฐกิจอะไรคะ
พอเพียง
พอเพียง
อ่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เขียนเลยนะไม่ต้องรอครูโบนะคะ
ครับ
ครูโบจะพูดไปด้วยเขียนไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ
เป็นอันนี้เสร็จก็หมดคาบครูโบพอดีเลย
ใช่ก็ได้กลับบ้าน
เอ
เศรษฐกิจพอเพียง การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หน้าเดียวเหรอครับครู
ครับ มาต้าน มาประยุกต์ใช้
ครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะได้ค่ะ มาประยุกต์ใช้ อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่ครูโบย่อสุดพลังแล้ว มาประยุกต์ใช้ ในการป้องกันทุจริต ในการป้องกันทุจริต ป้องกันทุจริตอ่า แล้วเด็กๆมีสีไหม
มีครับ
ทุกคนมีสีอยู่แล้วเอาสีอะไรก็ได้มาสีหนึ่งแล้วทำขีดขีดระบายตรงคำว่าพอเพียง keyword ของมันคือคำว่าพอเพียง ชื่อเล่นย่อๆของ sufficient คือคำว่าพอเพียงแปลเป็นไทยแล้วคือ พอเพียงอ่าเด็กหญิงพอเพียงมาแล้วเด็กหญิงพอเพียงมาแล้วอ่าเด็กหญิงพอเพียงมาแล้วชมพู่เขียนค่ะ ต่อไปครูโบขอไปต่อเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
จุดไหมครับครูจุดจุดไหม
จุดจุดไหมคืออะไร
จุดจุดไหมครับ
จุดจุดตรงไหนครับ
ก็นั่นไงครับครู
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
จุดจุดครับ
ถือ
ต่อไปตัวที่สองคือตัวอะไรคะ ตัว T
อีกแล้ว
T
อาแป๊บ ขอเป็นขอหลบก่อน
T หรือ transparent T หรือ transparent
ใคร ขึ้นมาเลย
เป็นชื่อเต็มของตัว T คือ transparent คืออะไร คือ คนทำคนปฏิบัติงาน ผู้คนปฏิบัติงาน ผู้คนปฏิบัติงาน ปฏิบัติงาน ปฏิบัติงาน อยู่บนพื้นฐาน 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 ของความโปร่งใส ของความโปร่งใสอ่ะที่มีชื่อเต็มว่า transparent คือผู้คนรวมถึงเด็กๆในชั้นป สอง ด้วย
สองข้อ
ปฏิบัติงานหรือปฏิบัติตัวตนเองให้อยู่บนพื้นฐานของความว่าโปร่งใส
ครูครับ
เหมือนเดิมเลือกสีมาหนึ่งสี
ครูครับ
แล้วขีดขีด
สองข้อพอไหมครับ
เดี๋ยวครูโบดูเวลาก่อน
ยาวเกินจัง
อ่าอดทนสิอาม
ถ้าไม่เสร็จเอากลับไปทำที่บ้าน
ขีดขีดความโปร่งใส เอาสักสามข้อเนาะ
อุ้ย
โอ้มันมีกี่ข้อเนี่ย โอ้ยไม่เยอะหรอกไม่เยอะที่เหลือไม่เยอะได้อยู่ได้อยู่เด็กๆเก่งอยู่แล้ว ข้อสามตัว R ได้สู้ๆสู้ๆครูโบเชื่อได้ครูโบเชื่อว่าทำได้ สู้ๆทุกคนตั้งใจ เป็นพลังให้กัน
อยู่นี่ก็เยอะอยู่แล้ว พอพอขึ้นมมหกก็เยอะขนาดนี้ ขึ้นม
Realist อ่าตัว R มีชื่อเต็มว่า
เรียวซิส
Realist อ่า Realist
เรียว
Realist คือผู้คนเข้าใจ
ปลาตัว
และ คือ
In forest
ผู้คน เข้าใจ ปัญหาการทุจริต
ครับขอไปกินน้ำครับ
ครับ ปัญหาการ
ครูครับขออนุญาตไปกินน้ำครับ
ทุจริต โอเคครับ
ครับขออนุญาตกินน้ำครับ
ไปแย่
ครับ
ครับขออนุญาตกินน้ำครับ
ครับโอ้ อ่า realist คือผู้คนเข้าใจปัญหาการทุจริต keyword สำคัญของคำนี้คือคำว่าเข้าใจ อ่า เหมือนเด็กๆเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูโบ เด็กๆก็ต้องเข้าใจวิชาวิทยาศาสตร์ ไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องขออนุญาตลูกสาวคุณแม่ ไปได้เลย แต่ตื่นนิดนึงนะลูกนะ เออ ต่อไปตัวที่สี่ตัว O O ภาษาอังกฤษตัวชื่อเต็มของมันคือ onward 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 อ่า onward O N W A R D
สี่ข้อเลยเหรอ
onward คือ
อันเนี้ยเหร
ครับครูโบย่อแล้วนะเนี่ย
อย่อสี่ข้อ
คือ onward คือ ผู้คน
สี่ข้อแล้ว
ใส่แมสอ่ะ
ผู้คน
ใส่
วิ่ง
มีแนวคิด
แล้วครูบอกว่าสามขวบ
มีแนวคิด
ไหนใส่แมสสิไหนไม่ใส่แมส
อุ้ย
พัฒนา
ไหนไม่ใส่
สังคม
ไหน
ไม่ให้ทุจริต
โบไหนไม่ใส่แมส
ไม่ให้แค่สามข้อเลย
หกข้อหกข้อลูกอดทนอดทน
อุ้ย
เดี๋ยวครูโบไปเติมพลังให้ เดี๋ยวครูโบไปเอานมมาให้กินครูโบเติมพลังด้วยนมให้กิน อ่ะขีด keyword ตรงคำว่า มีแนวคิด
ครูครับขอเติมพลังก่อนได้ไหมครับ
เติมพลังด้วยอะไร
ด้วยนมครับ
นมส่วนตัวเหรอ
ครับ
ได้ โอเค เรียนด้วยกินด้วยไปเลยลูก สนุกสนาน อืม มีแนวคิดพัฒนาสังคมไม่ให้ทุจ
นมแข็ง
อ่าต่อไปตัวที่ห้าคือตัว
ลืมส่วนตัวลืมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
N
เออขยะทิ้งไว้ไม่เสร็จ
ตัว N
ขยะส่วนตัว
knowledge
โอ้
โอ้ยเสียงใคร
ทั้งโกเว้น
โอ้ยอามยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลยเพิ่งเก็บไปเสร็จเมื่อกี้
ข้อเลยเหรอครู
ครับหกข้อสู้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  knowledge คือ
ก็หวานเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห ไม่ไม่เสร็จเหรอครับครู
พัฒนาความรู้
แทบจะไม่ครับถ้าไม่เสร็จเหรอครับ
ไม่ไหวแล้วครู
ไปดูคลิปย้อนหลัง เดี๋ยวครูโบส่งคลิปให้ แต่ว่าเดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปถ้ามีหน้าใหม่มาอีกครูโบก็จะสอนซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ว่ายไหนแล้ว
อืม
โอ้ย
อะไร พัฒนา
พรุ่งนี้ไม่มาแล้วเด้อ
อะไรครูโบลืมเลยเนี่ย knowledge พัฒนาความรู้
โบครับพรุ่งนี้ครูโบสอนอีกแม่น่ะ
โนเลย
หมดแล้วพรุ่งนี้ครูโบจะไปอยู่กับพี่ป สี่แล้ว
เอาพี่ปห้าไม่ไป
พี่ป ห้าอยู่วันจันทร์วันอังคาร พัฒนาความรู้
พี่ปสี่ก็มีพี่หนู
ที่ครูโบมาหนูไม่อยู่เด้อ
เกี่ยวกับ หรอ
รู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
อืมเออ
หนูขอกินขนมได้ไหมนะ
อันนี้กี่เมตรกันวะเนี่ย
ได้ค่ะได้
ห้าเมตรหรือเปล่า
ทำได้เฉพาะคาบครูโบนะคาบอื่นเดี๋ยวโดนดุนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเหรอเนี่ยทำไมมันเยอะจัง
อ่า พัฒนาความรู้เกี่ยวกับการทุจริต
การบ้านอะเขียนยังไม่เสร็จแต่มัน
ข่าวสารบ้านเมืองเขาไปถึงไหนกันแล้วดูด้วย
มันต่างประเทศครับครู
และข้อหกสุดท้าย
โอ้ ยจะเป็นลม
ตัว G Generosity
อยากลาออกจากโรงเรียนแล้วอ่ะ
เจอ เนอ
ทนดุไม่ไหวแล้ว
อันนี้ไม่ไหวแล้ว
อาร์ม City
อะไรครู หนูเหนื่อยแล้ว
ผมก็เหนื่อยแล้ว
Generosity คือ
ไม่ถึงจุดเลย
มีความเอื้ออาทรต่อกัน
ถ้าไหนถึงข้อไหนล่ะ
ถ้าเราขี้เกียจเรา
ถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกท้อจังเลยเราก็จะท้อถอยไปเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฮึด
ครูครับ
ฮึดและมั่นใจ
ฮึด ฮึดเราต้องขึ้นไปบนฟ้าแล้วเราก็จะงงมาตายห่า
มีความเอื้ออาทร
ครูครับ
ตอบครับ
ถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เราจะไม่ฟังคำที่ครูให้พูดเราจะกัดหลอดนะฮะ
อ่ะ ครูโบจะทวนอีกครั้งหนึ่ง Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต S Sufficient คือการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการป้องกันการทุจริต เช่นอะไร
เดี๋ยว
อามกำลังดื่มนมอยู่ อามทิ้งขยะไปเรี่ยราดไปหมดเลย ทิ้งกล่องนมไปทั่วเลย แต่ถ้าอามมี sufficient หรือนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ อามจะนำกล่องนมนี้ ไปประดิษฐ์เป็นของเล่น
อืม
ไปประดิษฐ์เป็นของใช้ อ่า นี่คือการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
อ๋อเอาไปแม็กทำเป็นเสื้อ
โอเคไหมอ่าทำเป็นเสื้อก็ได้ ทำเป็นกระเป๋าก็ได้ ถูกต้องไหมคะ
คุณครูเนี่ยแค่ตัดอันเนี้ยออกให้มันเป็นแผ่นๆแล้วก็แม็ก
อ่าถูกต้อง หรือข้อสอง T transparent ผู้คนปฏิบัติงานอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใส ครูโบให้เด็กๆป สอง สอบ เด็กๆโปร่งใส
ปั้นเบื่อ
โปร่งใสในการสอบเด็กๆจะลอกกันไหมคะ
ผมปั้นเบื่อแล้ว
ไม่ลอก
ไม่ลอกกัน
ตีแบบ
ต่อให้ครูโบขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ เด็กๆ ครูโบปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว เด็กๆก็จะลอกกันไหม
ไม่
ไม่ เพราะเด็กๆโปร่งใสตรวจสอบได้ ครูโบมั่นใจเด็กๆปสองไม่ลอกกันแน่นอน
เอาคุณครูจะไปเข้าห้องน้ำแบบ
ครูโบพูด ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ
อ๋อสมมติใช่ไหมครู
ใช่ ข้อสามตัว R Realist คือผู้คนเข้าใจปัญหาการทุจริต
อุ้ยหนาวอ่ะ อุ้ย
นั่นแหละคือ
มีใครหนาวมั้ง
เหตุผลว่าทำไมเด็กๆ ถึงต้องเรียนวิชาการป้องกันการทุจริต เพื่อให้เด็กๆ realist เพื่อให้เด็กๆตื่นรู้ มีความเข้าใจ มีความรู้เกี่ยวกับการทุจริต ทั้งในชุมชน ในหมู่บ้าน แม้แต่ในครอบครัว ในระดับประเทศ ในระดับนอกประเทศ เขาทุจริตอะไรกันไปบ้าง อ่า นะคะ ต่อไปข้อสี่ O onward คือผู้คนมีแนวคิดพัฒนาสังคมไม่ให้ทุจริต มีความคิดมุ่งไปข้างหน้า สแตมอาตีน้อยบ้าง ตีน้อย มีแนวคิดที่จะพัฒนาโรงเรียนบ้านวังทะลุ ไม่ให้มีการทุจริตอากว้างไป ตีน้อย มีแนวคิดที่จะไม่ให้ชั้นป สอง มีการทุจริตเกิดขึ้น
คุณครูจะพูดไม่ออกแล้วเนี่ยคุณครูคอแห้งแล้ว
อ่า โดยถ้าครูน้อย ถ้าครูน้อยจัดการสอบ ตีน้อยก็จะเป็นกระจกให้ครูน้อย โดยการสอดส่อง ใครบ้างที่แอบทุ จริตใครบ้างที่แอบลอกข้อสอบ ใครบ้างที่แอบ เหล่ตาเสียงตาน้อยมองเพื่อนข้างโต๊ะข้างๆอ่า แอบมองเพื่อนตีน้อยก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปรายงานครูน้อย
ก็ จะมาเรียนด้วย
อ่า
ไม่ พี่เรียนเสร็จแล้ว
เออ นะคะนี่คือการมีแนวคิดมุ่งมั่นหรือการที่เด็กๆถ้าเด็กๆได้ทำเวร ตอนเช้าเด็กๆจะทำยังไงคะสวัสดีครับ ผมมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่สองทำเขตบริการตรงไหนคะรอบๆอาคาร
โรค
ได้ระดับอะไร
สูง
ได้ระดับสาม คนที่ไปรายงานคืออาร์มอาร์มบอกเลยว่าได้ระดับสาม ในขณะที่จริงๆแล้วป สองทำเวรไหมไม่ ไม่ทำเวรเลยสกปรกมาก แต่อาร์มออกไปรายงานว่าได้ระดับสามซึ่งมันดีมากๆแสดงว่าอาร์มทุจริตหรือยัง
ไม่
ทุจริตหรือยัง ทั้งๆที่ไม่ทำเวรนะ ทุจริตหรือยังคะ
ไม่ได้เรียน
ทุจริตแล้ว เพราะฉะนั้น อาร์มจะต้องมีแนวคิดที่มุ่งมั่นพัฒนาโดยการยื่นอกยอมรับว่าได้ระดับหนึ่งคือปรับปรุงและแก้ไข
คือได้ที่หนึ่ง
อ่าและอาร์มต้องมีแนวคิดพัฒนาต่อไปอีกว่า ทำอย่างไร
ทำอย่างไรผมพูดไม่เป็นแล้ว
ถึงจะจูงใจให้เพื่อนเพื่อนป สอง ทำเวรประจำวันได้อ่า
กระโดด
ต่อไปข้อห้า อาร์มเขียนด้วยครับเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะ N knowledge คือการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการทุจริต
ผมยังอยู่ไหนอยู่เลย
อ่านหนังสือ อ่านหนังสือได้ความรู้ไหม ได้ได้ความรู้เกี่ยวกับการทุจริต
ได้
สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตได้ไหม ได้ เรียนกับครูโบได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันทุจริตไหม
ดูครับ
ได้ความรู้เข้าห้องสมุดได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันทุจริตไหม ได้ความรู้ สื่อต่างๆสามารถทำให้เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันทุจริต
ครูเขาขอไปเข้าห้องน้ำ
หมดเลยครูโบจะไปอยู่ทางไหนดี ค่ะ ค่ะ
ครูเขาขอไปห้องน้ำครับ
ค่ะแล้วรีบมานะอาร์มยังไม่เขียนเลยนะ
ขออนุญาตไป
ค่ะต่อไปข้อหก G Generosity คือมีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น
ครับขออนุญาตเข้ามาครับ
ความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น น้องเนมบอกว่าสแตม ยืมยาง ลบหน่อย สแตมบอกไม่ อันนี้ยางลบออโรล่าของเรา เราจะไม่ให้เธอใช้ เราจะไม่ให้ออโรล่าเสียหายเด็ดขาด สแตมมีความเอื้ออาทรไหมคะ ไม่มีความเอื้ออาทร ในขณะที่ ถ้าไหน ไหนมียางลบ เอาดินสอละกัน ดินสอ แอเรียลอ่าเป็นนางเงือกเลย สวยมากๆ มีดินสอแอเรียล แล้วใบเตยบอกว่า โอ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ ขอยืมได้ไหม
ได้สิ
อ่าไหนบอกว่าได้สิ อ่าไหนมีความเอื้ออาทรไหมคะ มีความเอื้ออาทร เด็กๆเขียนลงไปในหน้าประหน้าแรกเลยนะคะ และหลังจากนั้นเราจะลงเนื้อหาเกี่ยวกับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตกันนะคะ ดูบนกระดานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบกับวิชาป้องกันการทุจริตในชั่วโมงแรกกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเขียนให้สวยงามเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย